มูลนิธิธรรมกิจไพศาล ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการปีคศหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โดยท่านเกาจินเฉิน หรืออีกนามว่าท่านผู้เฒ่าปินข่าย ซึ่งเป็นชาวไต้หวันที่มีจิตเมตตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งมีนักธุรกิจชาวไต้หวันหลายท่านได้ให้การสนับสนุนริเริ่มงานกุศลต่างๆของมูลนิธิ ปัจจุบันมีที่ทำการอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติ รเก้า ซอย สี่สิบเจ็ด มูลนิธิธรรมกิจไพศาลมีวัตถุประสงค์เพื่อตอบแทนสังคมไทย และเพื่อสร้างโลกที่สันติสุขเฉกเช่นแดนดอกบัวบาน โดยเน้นไปที่การพัฒนาตน พัฒนาคน พัฒนาสังคมไทยอย่างกลมกลืนและยั่งยืน อีกทั้งยังมุ่งมั่นสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ดำเนินงานด้านจิตอาสา เพื่อสาธารณประโยชน์ ดังนั้นพันธกิจหลักที่สำคัญในการพัฒนาจึงประกอบไปด้วย หนึ่ง ด้านวัฒนธรรม สอง ด้านการศึกษา สาม งานด้านจิตอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์ สี่ งานด้านเผยแผ่ธรรมะ สืบสานคุณธรรม จริยธรรม หนึ่ง งานด้านวัฒนธรรม จัดกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่มีความเป็นเอกลักษณ์ เช่น การตีกลอง การรำไทย เป็นต้น เพื่อส่งเสริมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระดับนานาชาติ จัดกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรม เช่น ศิลปะการวาดพู่กันจีน การชงชา การทำอาหารเจ การจัดดอกไม้ สอง งานด้านการศึกษา เปิดสอนภาษาจีนกลาง แก่นักเรียนและนักศึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อเสริมทักษะการใช้ภาษาจีนให้กับคนไทย โครงการครูจิตอาสา จัดกิจกรรมการสอนท่องคัมภีร์ในสถานศึกษา เพื่อปลูกฝังแนวคิดความกตัญญูรู้คุณ ความรักใคร่ปรองดอง ซื่อสัตย์ เมตตา ถือสัจจะเป็นคุณธรรมในการดำรงชีวิตให้กับเยาวชน การปลูกฝังทัศนคติอนุรักษ์โลก ทั้งสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิต รวมถึงการกินเจเพื่อสุขภาพที่ดีกว่า สาม งานด้านจิตอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์ ให้ความช่วยเหลือ สงเคราะห์ผู้ประสบภัยผู้ยากไร้ จัดกิจกรรมส่งมอบสิ่งของจำเป็นต่างๆ เช่น เครื่องกันหนาว ถุงยังชีพ ให้แก่พี่น้องชาวไทย ผู้ยากไร้ในถิ่นทุรกันดาร ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทางมูลนิธิร่วมบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์และยาฟ้าทลายโจร ส่งมอบอาหารเจ และให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ ร่วมฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกัน จัดทำโครงการมอบทุนการศึกษาในทุกๆปี แก่นักเรียนที่เรียนดีและนักเรียนยากจน เพื่อสร้างโอกาสให้เด็กๆได้รับการศึกษาที่ดีอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมจิตสำนึกที่ดีให้กับเยาวชน ผ่านกิจกรรมจิตอาสา เช่น การเก็บขยะริมชายหาด การปลูกป่า กวาดถนน ฝึกการเสียสละเพื่อส่วนรวม สร้างสังคมที่ดีห่างไกลยาเสพติด สี่ งานด้านเผยแผ่ธรรมะ สืบสานคุณธรรมจริยธรรม ทางมูลนิธิได้เปิดชั้นอบรมธรรมและกิจกรรมสอดแทรกธรรมะต่างๆ ตั้งแต่เด็กเล็ก เยาวชน นักเรียน นักศึกษา ตลอดจนครูอาจารย์ พนักงานบริษัท ผู้ประกอบการ และกลุ่มแม่บ้าน ชั้นเหล่านี้ไม่เพียงชำระขัดเกลาจิตใจเท่านั้น ยังช่วยส่งเสริมความสมานฉันท์ในสังคมและความสงบสุขในครอบครัวอีกด้วย ให้ทุกครอบครัวมีพ่อแม่ที่เมตตา มีลูกที่กตัญญู มีพี่น้องที่ปรองดองกัน ให้ทุกคนทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด มูลนิธิธรรมกิจไพศาล ขอเชิญชวนผู้มีจิตกุศลและมากความสามารถ มารวมพลังสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สร้างสังคมและโลกในอุดมคติ ส่งต่อความรัก ความเมตตา ความปรารถนาดีต่อกันอย่างไร้ขอบเขต